สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูก้อยนะคะ ในหัวข้อเรื่องนะคะ สมบัติ ทางกายภาพของวัสดุนั่นเองนะคะ มีอยู่หกประเภท ซึ่งเราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ กี่ประเภทคะลูก สามประเภทนั่นเองนะคะ ก็คือสมบัติในด้านความแข็งนะคะ สองก็คือสมบัติในด้านความยืดหยุ่น สาม สมบัติในด้านการนำความร้อนนั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะก็จะ มาพูดในสมบัติที่สี่นะคะ ก็คือ การนำไฟฟ้าของวัสดุนั่นเองค่ะ การนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะ คุณครูก็มีรูปมาให้นักเรียนได้สังเกตอีกแล้วนะคะ ก็คือเป็นรูปของอะไรคะลูก อ่า เป็นรูปสายไฟ เป็นรูปการส่ง กระแสไฟฟ้าใช่ไหมคะ อ่า มีเสาไฟนะคะ มีสายไฟแบบนี้ คุณครูถามว่าสายไฟฟ้านะคะทำหน้าที่อะไรคะลูก สายไฟฟ้าที่นักเรียนเห็นในรูปทำหน้าที่อะไรคะ อ่า ก็จะทำหน้าที่ในการ ส่งผ่านพลังงานนั่นเองนะคะ หรือว่าสัญญาณไฟฟ้านะคะ จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง โดยอะไรคะลูก โดยเฉพาะระบบส่งจ่ายกำลังไฟฟ้านั่นเองนะคะ จากแหล่งผลิตไฟฟ้านะคะ ไปยังผู้ใช้ไฟฟ้าเหมือนเรานั่นเองนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ โดยระบบสายไฟสาย ขอโทษค่ะ โดยระบบสายส่งนะคะ แล้วก็ระบบจำหน่ายไฟฟ้านะคะ ทั้งในพวกระบบแรงดันสูง แรงดันปานกลาง หรือว่าแรงดันต่ำนะคะ นอกจากนี้นะคะ สายไฟฟ้านะคะ ยังใช้ในระบบสื่อสารแล้วก็โทรคมนาคมด้วยนั่นเองนะคะ มีคำถามต่ออีกว่า
วัสดุนะคะอะไรนะคะที่เหมาะสมสำหรับทำสายไฟฟ้านั่นเองนะคะ ซึ่ง อะไรคะลูกที่เหมาะที่สุด อ่าเก่งมากค่ะ ก็คือทองแดงนั่นเองนะคะ ทองแดงนะคะจะเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะ ซึ่งตัวนำไฟฟ้าจะทำหน้าที่ในการส่งผ่านกระแสไฟฟ้าหรือสัญญาณไฟฟ้านะคะ โดยตัวนำไฟฟ้านะคะจะทำจากโลหะที่มีความต้านทานไฟฟ้าต่ำนะคะ และมีความ และมีค่านำไฟฟ้านะคะสูงนะคะ ซึ่งโลหะที่นิยมใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวนำไฟฟ้าได้ ได้แก่พวกทองแดงหรืออลูมิเนียมนั่นเองค่ะ ที่นิยมที่สุดก็คือทองแดงใช่ไหมคะ จะมีค่าการนำไฟฟ้าสูงมากนะคะ ซึ่งเป็นอันดับสองรองจากโลหะเงินนั่นเองนะคะ มีความแข็งแรงนะคะ เพราะสามารถนำมารีดเป็นเส้นลวดขนาดเล็กได้นะคะ ดัดโค้งงอได้นะคะ อันแรกคือเงินนะลูก แต่เงินมีราคาสูงนะคะ ก็จะ รองลงมาคือทองแดงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอลูมิเนียมนั่นเองนะคะ
ค่ะ โดยวัสดุนะคะบางชนิดนะคะนำไฟฟ้าได้และบางชนิดนะคะก็นำไฟฟ้าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โดยวัสดุนะคะที่นำไฟฟ้าได้นะคะก็คือวัสดุที่ยอมให้ไฟฟ้าไหลผ่านนั่นเองค่ะ เราจึงเรียกว่าอะไรคะลูกวัสดุที่นำไฟฟ้าเราเรียกว่าตัวนำไฟฟ้านั่นเองค่ะ ก็คือวัสดุที่ยอมให้ประจุไฟฟ้านะคะ หรือว่ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ ได้แก่โลหะต่างๆ เช่นทองแดง เงิน เหล็ก อลูมิเนียมนะคะ ซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีที่สุดนะคะ แต่ตัวที่นำไฟฟ้าได้ดีที่สุดก็คือเงินนะคะ แต่ไม่นิยมใช้เพราะว่ามีราคาแพงนะคะ อะโลหะนะคะที่นำสามารถนำไฟฟ้าได้ก็อย่างเช่นพวกแกรไฟต์นั่นเองค่ะ และต่อมานะคะคือวัสดุนะคะที่ไม่ยอมให้ไฟฟ้านะคะไหลผ่านได้นะคะ ไหลผ่านได้บ้างหรือไม่นั่นเองนะคะ มีหรือเปล่าคะวัสดุที่ไม่ยอมมีนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าฉนวนไฟฟ้านั่นเองค่ะ ก็คือวัสดุนะคะที่ยอมให้ประจุไฟฟ้า หรือกระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้น้อย หรือไม่ยอมให้ประจุไฟฟ้า หรือกระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้เลยนะคะ อย่างเช่นพวกไม้ แก้ว กระดาษ ยาง หรือว่าพลาสติกนั่นเองนะคะ พวกนี้เราจะเรียกว่าฉนวนไฟฟ้านะคะ อ่า โดยเรานะคะก็จะมีตัวที่จ่ายกระแสไฟฟ้านักเรียนดูลูกศรนะคะ เราจ่ายกระแสไฟฟ้าอันนี้คือฐานใช่ไหมคะ อ่า ไปยังแบบนี้นะคะ ไหลผ่านทั่วทั้งหมดแบบนี้เราเรียกว่าตัวนำไฟฟ้านั่นเองค่ะ แล้วก็เกิดเป็นไฟสว่างขึ้นนะคะ อ่ะ ไอตัวลูกศรคือกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านนะคะ ส่วนตัวนี้เราเรียกว่าถ่านไฟฉายค่ะ จากถ่านไฟฉายเห็นไหมคะ มีกระแสไหลผ่านเกิดเป็นแสงสว่างขึ้น เราเรียกว่าตัวนำไฟฟ้า ส่วนตัวไหนนะคะที่เราจ่ายกระแสไฟฟ้าไปแล้ว แล้วมันไปหยุดที่ตัวแบบนี้แดงๆนะคะ เราเรียกว่าตัวฉนวนไฟฟ้านั่นเองนะคะ ก็คือตัวที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะคะ อ่า อันนี้คือการนำไฟฟ้านะคะ ถ้านำไฟฟ้าได้จะไหลผ่านทั่วแบบนี้นะคะ ถ้านำไฟฟ้าไม่ได้ก็คือจะมีตัวฉนวนไฟฟ้ากั้นไว้แบบนี้นั่นเองค่ะ โดยตัวนำไฟฟ้านะคะ ก็จะมีอะไรบ้าง ก็คือจะมีอลูมิเนียมนะคะ เหล็ก แล้วก็ทองแดงค่ะ ส่วนตัวฉนวนไฟฟ้านะคะ ก็จะมีพวกไม้ พวกยางนะคะ พวกแก้ว พวกนี้นะคะ เป็นตัวฉนวนไฟฟ้าก็คือไม่สามารถผ่านได้นะคะ ไฟฟ้า
และคุณครูนะคะก็จะเพิ่มเติมในเรื่องของการทำการทดลองนะคะ ให้นักเรียนได้รับฟังเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูมีกิจกรรมการทดลองให้นักเรียนได้รับฟังนะคะ เดี๋ยวเราลองไปสังเกตกันค่ะ
วัสดุและอุปกรณ์ได้แก่ ไม้บรรทัดเหล็ก แก้ว หลอดพลาสติก ไม้ ไส้ดินสอ และทองแดงค่ะ ชุดอุปกรณ์ต่อไฟฟ้าอย่างง่าย ต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย โดยต่อถ่านไฟฉาย สายไฟฟ้า และหลอดไฟฟ้าเข้าด้วยกัน ตรวจสอบการทำงานของวงจรไฟฟ้า โดยสังเกตความสว่างของหลอดไฟฟ้า ฟ้าของวัสดุแต่ละชนิด โดยเริ่มจากไม้บรรทัดเหล็ก โดยแตะคลิปปากจระเข้ที่ปลายทั้งสองของไม้บรรทัดเหล็ก สังเกตความสว่างของหลอดไฟค่ะ วัสดุชิ้นที่สอง แท่งแก้ว สังเกตที่หลอดไฟฟ้าและบันทึกผลค่ะ วัสดุชิ้นที่สาม หลอดพลาสติก สังเกตที่หลอดไฟฟ้า วัสดุชิ้นที่สี่ แท่งไม้ สังเกตที่หลอดไฟฟ้าค่ะ และบันทึกผล วัสดุชิ้นที่ห้า คลิปหนีบกระดาษ สังเกตลักษณะของหลอดไฟฟ้าและบันทึกผลค่ะ วัสดุชิ้นที่หก ลวดทองแดง สังเกตความสว่างของหลอดไฟฟ้าและบันทึกผลค่ะ เมื่อต่อไม้บรรทัดเหล็ก ไส้ดินสอ คลิปหนีบกระดาษ ลวดทองแดง เข้ากับวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย พบว่าหลอดไฟฟ้าสว่างค่ะ แต่เมื่อต่อพลาสติก ไม้ และแก้ว เข้ากับวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย พบว่าหลอดไฟฟ้าไม่สว่างค่ะ สิ่งที่ค้นพบแสดงว่าทองแดง แกรไฟต์ และเหล็ก เป็นวัสดุที่นำไฟฟ้า ในขณะที่พลาสติก ไม้ และแก้ว เป็นวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าค่ะ การทดสอบการนำไฟฟ้าของวัสดุ อาจทำได้โดยนำวัสดุมาต่อกับวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย วัสดุที่ทำให้หลอดไฟฟ้าสว่าง เป็นวัสดุที่นำไฟฟ้าได้ เรียกว่าตัวนำไฟฟ้า วัสดุที่ต่อกับวงจรไฟฟ้าแล้วหลอดไฟฟ้าไม่สว่าง เป็นวัสดุที่นำไฟฟ้าน้อยมาก หรือไม่นำไฟฟ้า เรียกว่า ฉนวนไฟฟ้านั่นเองค่ะ
ค่ะ และจากที่นักเรียนได้ รับฟังนะคะ การทดลองไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนนะคะ คำถามที่หนึ่งก็คือ วัสดุชนิดใดบ้างนะคะ ที่ทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างคะ อ่า ก็จะมีพวก ลวดโลหะ แล้วก็พวกไส้ดินสอดำนั่นเองนะคะ แล้ววัสดุจำพวกโลหะเท่านั้นหรือเปล่าคะที่นำไฟฟ้าได้จริงหรือไม่คะ อันนี้นะคะไม่จริงนั่นเองนะคะ เพราะว่าไส้ดินสอดำนะคะ ก็เป็นพวกอะโลหะชนิดเดียวนะคะ ที่นำไฟฟ้าได้นักเรียนจำไว้ด้วยนะคะ ค่ะ และคุณครูก็มีเกมไฟฟ้าผ่านฉลุยนะคะ มาให้นักเรียนได้ลองเล่นนะคะ ก็คือมีรูปกิจกรรมนะคะ ก็คืออลูมิเนียมทองแดง ทองคำเงินนะคะ ให้นักเรียนนั้นเรียงลำดับการนำไฟฟ้าได้ดีนะคะ จากลำดับหนึ่งไปลำดับที่สี่นะคะ ให้นักเรียนนั้นลองตั้งเอาไว้ในใจค่ะ ว่าอันไหนหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วดูว่าคำตอบนั้นเหมือนกับคุณครูหรือเปล่านั่นเองค่ะ อ่า ไปดูเฉลยกันค่ะ อ่า อันดับหนึ่งนะคะ ก็คือ เงินนั่นเองนะคะ อ่า อันดับที่สองก็คือ ทองแดงนะคะ อันดับที่สามคือทองคำ และอันดับที่สี่นะคะ คืออลูมิเนียมนั่นเองค่ะ อันนี้ตัวเลขจะหายไปนะคะนักเรียน อันนี้อันดับหนึ่งนะคะ อันนี้อันดับสาม อ่า ต่อไปนะคะ สายไฟฟ้านะคะทำจากทองแดงเพราะอะไรคะลูก ครูได้พูดไปตั้งแต่ต้นแล้ว เพราะว่า ทองแดงนำไฟฟ้าได้ดีนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ไฟฟ้านะคะไม่ไหลเข้าตัวเราขณะใช้เตารีดเพราะว่าอะไรคะ อ่า ก็เพราะว่าเรามีตัวที่เป็นฉนวนไฟฟ้านั่นเองนะคะ ตรงด้ามจับนั่นเองค่ะ มันเลยไม่เข้าตัวเรานะคะ สรุปนะคะในเรื่องของ การนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะ ก็คือความสามารถของวัสดุนะคะ ที่ยอมให้ไฟฟ้าไหลผ่านนั่นเองค่ะ ซึ่งจะแบ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าแล้วก็ฉนวนไฟ และฉนวนความร้อนนั่นเองค่ะ หรือฉนวน กันไฟฟ้านะคะ หรือฉนวนไฟฟ้า ตัวนำไฟฟ้าก็คือยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนั่นเองค่ะ ส่วนฉนวนไฟฟ้านะคะ ก็คือไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะคะนักเรียน ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีงานมอบหมายนะคะ ให้นักเรียนนั้นทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ แปดสิบสาม นะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ